ครับ มาดูกันครับพี่น้องนี่เลยนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่ากระเช้าสีดานะครับ กระเช้าสีดานะครับ ลักษณะหลังใบจะเป็นลักษณะนี้หน้าใบก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับกระเช้าสีดานะครับ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ดอกจะเป็นอย่างนี้ เถาก็จะเป็นอย่างนี้ กระเช้าสีดาจะเป็นไม้เถานะครับ นี่เลยนะ คนอีสานบ้านเราจะเรียกนะ ต้นมะกะต้าน้อยนะครับ <laughs> ต้นมากาต้าน้อยนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ กระเช้าสีดานะครับ ในแถบภูมิภาคอื่นๆในทุกภูมิภาคนะครับ จะหาง่ายมากนะ แต่ในแถบภาคอีสานนะครับ จะเยอะนะครับ จะมีผลที่เป็นพลวงกันลงมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ให้พี่น้องได้นะพิจารณาดูเนาะ กระเช้าสีดาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มาดูนะครับลักษณะผลสุกที่แตกของเขากันบ้างนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ จะแตกคล้ายๆเป็นกระเซ้าเหมือนกระเซ้าตะกร้าอะไรประมาณนี้นะครับ ทำไมคนเฒ่าคนแก่ถึงเรียกกระเช้าสีดา เพราะมันคล้ายกระเช้านี่แหละครับ มาผลของเขานะครับ เวลาแห้งจะเป็นลักษณะนี้นะ มาดูนะครับนี่เลยนะครับผลนะ มาดูสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างนะครับ สรรพคุณทางยานะ ของต้นกระเช้าสีดานะครับ ใบต้นรากมีรสเผ็ดขมเล็กน้อยนะครับ เป็นยาเย็นไม่มีพิษนะครับ ออกฤทธิ์ต่อปอดและหัวใจนะครับ ใช้เป็นยาช่วยขับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้ดีนะครับ ลำต้นนะครับใช้ต้มกับน้ำกินนะครับ เป็นยาทำให้ธาตุปกตินะ ใบใช้ตำเป็นยาพอกศีรษะนะครับ ลดไข้ได้นะครับ เมล็ดใช้เป็นยาแก้คออักเสบนะ เป็นไข้ อันนี้ในกรณีเมล็ดของเขานะครับ ใช้เป็นยารักษาโรคทางเดินปัสสาวะได้นะครับ ทางเดินปัสสาวะติดเชื้ออะไรประมาณนี้นะครับ ติดเชื้อแบคทีเรียอะไรประมาณนี้นะครับ ให้ใช้ทั้งใบต้นรากนะครับ ช่วยลดอาการบวมน้ำได้นะ ใบนะครับใช้ตำเป็นยาพอกแก้โรคผิวหนังได้นะสำหรับใครที่เป็นโรคผิวหนังนะครับ ช่วยขับพิษที่ติดเชื้อไวรัสได้นะครับ หรือพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ อันนี้ใบต้นรากนะครับ ใช้เป็นยาแก้ปวดบวมนะครับ แก้อักเสบ กระเพาะอาหารอักเสบนะครับ ไขข้อบวมนะครับ และอักเสบนะครับ ใบนำมาเผาให้ร้อนนะครับ ใช้วางหน้าไว้บนนะครับ ท้องหรือตามแขนขาที่บวมนะครับ จะช่วยอาการปวดบวมได้นะครับสำหรับใครที่นะครับ อยากรู้วิธีใช้นะครับ อันนี้ให้ไปปรึกษาแพทย์แผนไทย แพทย์แผนโบราณดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้นะครับ หรือนะครับไปศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะ ก่อนจะนำมาทำยานำมาใช้นะ จะได้นะครับ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและจะได้ไม่อันตรายด้วยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับต้นสีดานะครับ หรือ อ่าหมากกะต้าน้อยนะครับ ภาษาอีสานเพิ่นสิเอิ้นหมากกะต้าน้อยนะครับ มันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ